ทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกว่า มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย เพราะฉะนั้นเอาข่าวร้ายก่อนเลยนะครับผม คือว่านะ ผมอะทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่พอมาดูอีกทีอะลืมกดอัด ไม่ใช่หาย ลืมกดอัด แม่งพูดอยู่คนเดียวเป็นชั่วโมง บ้าปะเนี่ย <laughs> ว่าทำอะไรเนี่ยดูดิ เล่นไปโอ้โหจนมีนี่แล้วผม อัพ อัพไปละ อ้าว เดี๋ยวนะ อ่ะ ไม่กลับมาด้วย โอเค จนสร้างท่าเรือแล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร ท่าเรือตรงนี้ งอกขึ้นมาละ โอเค ข่าวร้าย มีแค่นี้ครับผม ลืม ลืมอัด สรุปพูดอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้อัดด้วย ทำเพื่ออะไร ข่าวดีนั่นก็คือนะครับผม แม่ต้องบอกเลยว่า สงสัยจะอยากมาอยู่กับเรา ไปประวัติการสุ่ม อือหือ แม่มาไว นี่มันลูกรักหรือเปล่า <laughs> แค่นี้พอ หนึ่ง ได้ ได้ ได้พอละ นี่ได้มาคู่เลย โอ้โห คุกกี้นางฟ้าทะเลนะผมกับคุกกี้รสมะม่วง อย่างมะม่วง เยลโล่อะไรอะ โอเคครับผม ก็คืออัพไปเวลสี่สิบแล้ว
저 는 충분히 행복해요. 다만
อ่ะ เดี๋ยวมาอ่าน skill ให้ใหม่ โอเค เริ่มใหม่เลย skill นะครับผม ยิงสายน้ำใส่ศัตรูห้าตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผม ยกเว้นสิ่งที่เรียกออกมา เช่นลูกชะเอมนะครับผม ประมาณนี้ลูกชะเอม จะไม่ไปใส่ skill ใส่ลูกชะเอมครับผม ความแรงค่อนข้างโหดเลยนะผม เออ ลืมบอกไปมันเป็นสายระเบิดนะครับผม แหม สายระเบิดยังไม่เคยปั้นเลยของแน่นๆ เดี๋ยวจัดให้ <laughs> แต่รู้สึกว่าดาวนี่จะ เออ ศูนย์ดาวไปก่อน แล้วก็มี stun ด้วยนะผม ต้องบอกว่าตัวนี้ ค่อนข้างขี้โกงนะผม skill แรงค่อนข้างมี damage แล้วก็มีซีซีครับผม อาจจะแรงจัดเลยก็ได้นะ เพราะเราแบบเขาเรียกอะไร รีวิวแบบลวกๆนะครับผม นี่ ขี้โกงเลย เดี๋ยวพาไปดู skill แต่แวะมาดูตัวนี้ก่อน อ่ะ อยู่ไหนละสิ อยู่ไหนละสิ
바닷길이라 면 제법 잘 알고 있어요.
นี่ครับผม ตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นแบบว่าสายเวทมนต์นะครับผม แต่ว่า damage ไม่ค่อยรุนแรงนะ แต่ว่าเป็นมีแบบเพิ่ม buff นะครับผม ทั้งทีมหรือเปล่า น่าจะ buff ทั้งทีมแหละ damage ไม่ค่อยแรง น่าจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบว่าเวท เวท sup ครับผม เวท buff ไม่ใช่เวท เวท buff โอเค เวท buff นะ เป็นเวท buff แล้วก็มีแบบว่า skill เป็นแบบเหมือนซัดคลื่นนะครับผม ออกไป โอเค ปะ ไปดู skill กันครับผม ลองไปเล่นที่ท่าเรือได้ไหม อ่ะ เปิด map โอ้โห รอสามสิบวิ นี่ไง รอที่ อ้าว อุ้ย อุ้ย มันเด็ด มันเด็ดดวงมากแล้วกัน เปิดตรงนี้ เจอเกาะ โอ้โห ห้านาทีเจอเกาะปะเนี่ย skip เลยนะผม โอเค เหมือนจะเจอแล้ว อ่ะ เกาะใหม่นะครับผม เป็นอารมณ์เหมือนด่านใหม่ เอ้ย เดี๋ยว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 โอเค เดี๋ยวดู skill มะม่วงก่อนนะครับผม นี่ครับ เป็นการปล่อยคลื่นไป สามคลื่นนะ แล้วก็มี buff เป็นสรุปเป็น เอ่อ buff ทั้งทีม โอเค เดี๋ยวลองใหม่ เมื่อกี้มองไม่ทัน ปึ๊บ นี่ครับผม buff ทั้งทีมนะ นี่นะครับผม เป็นการ buff ทั้งทีม อารมณ์เวท buff นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูนางเงือกของเราดีกว่า ไป ปึ๊บปึ๊บ buff มา นี่ อื้อหือ <laughs> โดนทีนี่หน้าสั่นเลยนะผม แรงนะ มันแรงนะ หรือว่าตัวไอ้พวกนี้มันอ่อนวะ โอเค buff ไป เพิ่มโจมตี พร้อมกับ ระเบิดไป แปดหมื่นห้าพัน แบบติดคิดติดข้อนะ นี่ขนาดยังไม่ลดเกาะจาก dark นะทุกคน โอ้โห คิดว่าไงครับผม คิดว่าไง คิดว่าไง จะซื้อไหม ตกลงซื้อไหม ซื้อเลยไหม เดี๋ยวเราไปดู พี วี พี สักนิดนึง โอเค ไปลุย อ่ะ ลุย เดี๋ยวเบรกก่อน combo ก็คือมีสมุนไพรเป็นใส่โจมนะครับผม มีเอสเป็นลด cooldown มีอีกาโจม แล้วก็มีนางฟ้าโจม แล้วก็มี Dark Shock โจม ใส่โจมตี ใส่ท็อปปิ้งนะครับผม อันนี้คือ topping combo ที่ออกก็คือเป็นมี S ออกตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย Dark Shock ตามด้วยนางฟ้านะครับ ยก แล้วก็อีกาฟันปิด combo นี้ต้องพึ่ง damage จากอีกานะครับผม ก็คือ S รวบ Dark Shock ลดเกาะแล้วก็นางฟ้ายกทำ damage แล้วก็ stun อีกาฟัน ปิดงาน ถ้าอีกาฟันปิดงานได้บอกเลยว่า ชนะ <laughs> บอกเลยโอกาสชนะเยอะครับผม โอเคไปดูกัน ป๊าบรวมมาก่อนปุ๊บลดเกาะยกอีกาวันปรับปรับนี่ครับผม ถือว่าปิดงานไม่ได้นะครับผม
선생님이 하는 거 잘
แต่ว่าไม่เป็นไร เราแก้มือได้นะผมมาอีกรอบ
바다의 힘을
เพราะว่าอีกาเรายังไม่สุดเลยฮะ นี่ครับผม แต่ก็ถือว่าชนะอยู่นะ ชนะอยู่ชนะอยู่ ถ้าอีกายิ่งติดคีนี่
바다의 힘을
โอ้โห สบายสบายเลย
가라앉을 수 는 없.
ส่วน ท็อปปิ้งแนะนำก็มีอยู่แค่สองอันนะผม อาจจะ cooldown ก็ได้ โจมก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ เอาประมาณนี้แล้วผมถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆ เอาเป็นแบบเหมือนแค่มา เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้น่าจะเล่นครับผม โกงเลยก็ว่าได้ เป็นระดับ Legend นะครับผม Legendary นะ ตำนานนี่เองนะผม ตำนานนางเงือกนะ อ้าว เดี๋ยวทำไมเรียกนางเงือก มันชื่อนางฟ้านี่หว่า อ้าว พูดผิดมาตลอด ขอโทษด้วยทุกคน <laughs> ดูมา จนจะจบแล้ว เป็นคุกกี้นางฟ้านะผม ขอโทษ คิดว่านางเงือก โอเค เห็นอยู่ในน้ำคิดว่านางเงือก สรุปเป็นนางฟ้า โอเค โอเค คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยผม ฝากติดตามด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย